พี่น้องเบิ่งเบิ่งเก็บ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 พี่น้อง
ระวังเหยียบ
ระวังเหยียบงับเข้ามานะ ไหนๆนี้ดูนี่
โอ้ย จูบใหญ่ๆนั่น
บ่ได้เจ้า คนนั้นนี่บ่ได้ ข่อยนี่เต็มตาแล้วข่อยนี่สิเมื่อแล้วข่อยนี่
มาใส่กระตาเขาก็ได้เด้อไผเต็ม
กระตาก็ใหญ่แล้ว โอ้ยเนาะ
นี่ร้อยนี่ลกรอนนี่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  ส่วนส่วนส่วน
ถ่ายแม่สิงับให้
ส่วน
คือคือกระตาคือคนเป็นหยัง
บ่ได้เฮ็ดพอดอกสบายดีพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง มาเยืองเห็ด มาเยืองแต่ตีสามบ่ได้พี่น้องเนี่ยสามโมงเช้า คันมาสวยกว่านี้มันสิบ่ได้พี่น้อง ป่าบ่หลายเลย มีแต่คนเก็บหลายแล้วมาสวยแล้วมันสิบ่ได้เก็บ ก็เลยมาหาหยังเก็บบัดนี้พี่น้อง เฮ็ดอิหยังวะนี่นะ เฮ็ดอิหยังพี่น้อง จะเฮ็ดหยังเก็บไปก่อน จะกินได้บ่กินได้เก็บอย่างเดียวพี่น้องเลย เฮ็ดอิหยังวะ มันก็เบื่อตายแล้วเนาะพี่น้อง จะเฮ็ดอิหยัง มาหาเห็ดปวก เฮ็ดหยังก็เก็บว่าจะเห็น พายยังเฮ็ดได้น่ะพี่น้อง บ่แม่นว่ายังกบยังเขียดได้ มีแต่พายอยู่น้ำปลา เห็ดปวกพี่น้องเห็นเห็ดปวกแล้วมันยังเห็ดปวก
นี่
จิ้ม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  ต้องใส่เสียมงัดเด้อพี่น้องหากมันยาวพี่น้อง ใช้ยังอยู่
อืม
โอ้มันเปื่อยแล้วเนี่ยนะ ตาดีแน่นำ ดอกน้อยๆก็เห็น
มันยังมีปวกอยู่เนาะมันเป็นห้างปวก
อ้าวใส่กระตานะ
เห็นอยู่ว่าแต่
ต้องเคลียร์หาได้นี่
แต่ว่า แน่
ไหน มันออกในรูปปวก
อะ มันก็ออกแต่รูปวกไปดิ นี่
ตาดีแน่นำดอกน้อยๆก็เห็น
เหมือนพวกมิสิมานที่มันเริ่มกลับมา
บอกคนสิมานี่ได้ประมาณ
อ่ะเอาไปแล้ว
งัดงัดเลยนะ ท้องซ้ำดอกหนึ่งออกบ่หลาย หมู่บ่ใหญ่นะ
อ้าว มันนุ่งก็พ่นดินเหรอดิ
มันต้องเคลียร์
เชียร์บังคับค่ะ แค่แต่เดียวนี้แล้วมันก็บอกอ๋อเพียงนี่รวยเก็บก็อีนี่ แค่อันนี้แค่ใหม่ เชียร์ เพียงมันออกมันหนาเลย
มันคงก็ออกบ่จังนี่นะ
มันก็พุ่งเลย
จมหลาย
นะพี่น้องพี่น้องพอแล้วเด้อพี่น้อง พอแล้วพอแล้ว ไม่ยังเฮ็ดแต่เด้อกับมันอยู่เด้อพี่น้อง มันหักบาดมัน มันเป็นกุ๊กแก้วหมดแล้ว มาพี่อย่าว่าเป็นไร
เอาโตได้จ้ะ ใช้ชุมนั่นเด้จ้ะ
เขาอยู่ตรงถุงเนี่ย
เขาไปรู้จักบ่เออนั่นเขาบอกเขาไปจักหรอฮะ
ผมเก็บเอายาใจกระตาตัวเอง
อย่าป่าเก็บเลยเก็บ เขาเจ้าสิมาพ่อนะพี่น้องเนาะ โอ้ยมาสิเหยียบเลย
แม่เหยียบเฮ็ดไปจัก
เฮ็ดเฮ็ด
เหยียบหมาใส่กระตามือ
เลี้ยงกับย่า
เฮ้ย บานเบิดเลยพี่น้องเลย อันมานี่ก็พ่อมาเบิ่งเบิ่งมุนเบิดเฮ็ดน่ะ หลีกเหยียบเฮ็ดเบิ่งแหน่ นั่นบ่คือกระตาไม้พี่น้องใช้กระตายางอะ เฮ็ดมุนเบิด
โอ้ขึ้นลงขึ้นลงมาค่ะ
เบิ่งพี่น้อง สับลาบอยู่พี่น้อง ปลาแหล่ มันได้ยินบ่ห้องน่ะ
มาพี่มาพี่
คือห้องหึงแท้คือห้องยากแท้ มันจะลงป่าบ่
ขึ้นลงไปขึ้นลง
จะไปเก็บยับที่กระจายกระจายไม่ได้
เพิ่งพี่น้อง มีแต่ดอกบานๆ
ไม่ทำมาตอนแรงงานนี่คือดีจริงอืม
ฝนตกฝนตกแล้วมัน
อืม
มันดอกบ่งามปานใด
มาแล้ว
เอิ้นปะ มันยากอีหลีพวกนี้
มาแล้วก็ไม่ดิ
บ่ต้องเอิ้นมัน
มาเด้อคนอยากได้นะ
เดี๋ยว
เร็วๆได้
เฮ้ย
อย่าเว้าจังสั้นนำ เว้าซำนึงแล้วก็พอ
มันจะบ่แม่นไปทางไหนหรอก
ไปมาแม่
มันเอิญที่มันมา
น้องนี่พี่น้อง
จิ๋ว นักดินอะไร ดิน
บ่ได้นำเขาดอกบ่แหละห้องก็แต่หึงก็บ่ฮอด
ยังเอิญแล้วแม่นมาแล้วนะ
เออมันจังบ่เว้ายาก
นี่นี่นี่ แม่บอกเด่นได้จ้ะ
เปิดมาน้ำลังดิ
นี่มาเก็บไว้นั้นเจ้าสิเยี่ยงหา
เออ
นี่
เดี๋ยวรอเขากลับมาเก็บก่อน
นี่ปลาเล่แดงไข่นั่น นั่น
หมูลอกลอนอยู่
นั่นลักล่อนอยู่นั่น โอ้ยโคมปลาแหล่
นี่พี่น้อง
มันบ่ได้เห็นเลย
เอาขี่รถมาน้ำกันนะส่วนหมวกห้างเฮ็ดข้าวเดียวพุ่นแวบแล้วพุ่น
มัน
มัน
บ่ได้เฮ็ด
เอาหมอมันก็ไปชวนอยู่ก็คือภาษาคุ้มไว้
ถ้ากันเก็บได้สิลงมาแรงเด้อ
ว่าที่อยากเด้า
เด็ดของแค่นี้เราขึ้นนี่เด้อ
หัวหมดเตี้ยงเดียวหัวหมดเตี้ยง
นี่ มันมีกกเปื่อยอยู่แถวนี้นี่เงี้ยมึงแถวนี้เลยนี่ ปลาตัวนี้ มาบาทละร้อนเออเขาก็
บ่เห็นเฮ็ดชุ่มหอมกูนะ ใช่มันยังเคยอยู่ตาย
เขาก็ยังเก็บเห็ดอยู่
เฮ็ดเฮ็ดแต่ตั้งนาน
อือก็บ่ได้ดอกต้องคนดอก
เห็นดอกเดียวเห็น
ผัดข้างบ่บ่คือแบบจักบ่ได้
นี่พี่น้องนี่
ไปเบิ่งได้ทางนี้
หมูปลาแตนเนี่ยโมมาอยู่หมูกบแล้วเลยก็
เห็นนั่นแล้ว เที่ยงนั่น
หมดแล้ว
มอม มึงก็ปวดเพราะบันกันเนาะ
ห้องห้อง ห้องอะไรก็มาแล้วแล้วมันจะไปให้ว่าแล้วเนี่ย
เออมอมกับโค้มช่องหน่อยอยู่นะ
มันคนกับหุ่มมันซะ
อย่างแบบว่าเฮ้ยนี่เดี๋ยวกู
ไหนได้เขาและเขาไหลเขา
ตาบดีเนี่ยกับโค้งมันคือกันเนาะ
ต้องเขาที่เดียวนะ ใส่กันนะ ได้เห็นไหมว่ามัน มันจะของเขาคนให้เอาอันนี้ความเหมือน ยังไม่
ผู้ลงทั้งอาซอยมันก็ได้ปะเต้
พี่น้องเบิ่งเบิ่งเฮ็ดพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเบิ่ง เก็บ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 พี่น้อง
ระวังเหยียบยับเข้ามานะ
ขน้อยน่ะบ่ได้เก็บดอกขน้อยมาถ่ายคลิปจ้า
คลิปร้อยล้านวิว
เบิ่งพี่น้อง
ได้กระตาจัง
เป็นเกียบเป็นเกียบมือมือ
พี่น้องพี่พี่
นี่เห็นมี
ของ
เสียง ได้ประมาณ
ฉันน่ะเก็บนะ
เก็บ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 
อะไรไม่เคยออกบอกผมไม่คิดเอง
นี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่น้องเฮ็ด
งานเก็บน้ำมัน
เด็กหน่อยนะบอก
พี่น้องพอเฮ็ดแล้วมาเยี่ยงเฮ็ดคนมาได้พี่น้อง
แต่อะไรนี้ด้วย
โอ้
ดูใหญ่ๆนะ
คนนั้นมีได้
คนเต็มตาแล้วก่อนจะเมื่อเราขอหน่อย
มาใส่กระตาเขาก็ได้เด้อไปเต็ม
ตาเขาไงก็ เพิ่นมาถ่ายคลิปนะกระตาใหญ่
มา ถ่ายคลิป
เขามาถ่ายคลิปเผยบ่ได้มาเก็บแล้วพี่น้องเนาะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าวิธีการเลี้ยงเฮ็ดมานหรือบ่มาน
บ่บอกเขาว่าจักโมงนี่
อันนี้นะสามโมงเช้าเด้อพี่น้อง
นึกว่าสิบสองโมงกลางคืน
เพิ่นมา สวยกว่านี้บ่ได้เลย เขาเจ้า เก็บก่อนเบิด เบิ่งพี่น้อง ดูใหญ่ใหญ่พี่น้อง
ใต้มันก็น่าจะเสมอมันได้จะเห็นนะ
โอ้ยบ่ขึ้น
ก็ได้
อืม
ผู้ถ่ายคลิปสิได้กินน้ำมูอยู่บ่พี่น้อง บ่ได้เก็บเขาสิกินอยู่บ่
กินเด้อ เก็บแล้วบ่กินน้ำนะ
ก็เลยต้องออกคุ้มใหม่เด้อ บ่ของเพิ่นเด้อ
ฮีนโพดเห็นว่าก็ได้
นี่เด้อ
แต่ว่าพ่ออันของอีน้ำ
นี่นี่ก็จังบ่
มันแหละจิ้มเอาเลิกๆเนี่ยที่ได้ตีนมัน
มดแดงเลย
โอ้ทีมเด้อ
มันแหละตัดพุทธปิดอยู่
เด้อ
เอามันชุดตีนโลดเนาะพี่น้องเนาะข้าคืบโลด
เอาค่าคืบโลด
มันจังได้หลาย
บ่ต้องตัวเลยไปหาหมู่ใหม่ซะ
เอามาสอกใส่กันนี่รถนี่นะ
อันน่ะจ่าฟูงผู้ผู้ชายอันนี้จ่าฟูงผู้ไปแล้ว
โอ้ยจากบ่จักอันว่ามันออกบ่ได้เห็นเด้อ
เอามาสอกใส่กระตามอมก็ได้เด้อก็มันเลือกระตาน่ะมอมภาพหิว นี่ร้อยนี่ลอกรอนนี่นี่นี่ ส่วนส่วนส่วน
ถ่ายแม่สิงัด
ส่วน
ต่างกันกัน
บ่ได้เฮ็ดพอดอกบ่
อะไรเนี่ยบ่ได้เฮ็ด
นี่แล้วนี่
ได้เบิดแล้วบ่
ดึงเอาเลยบ่ได้เหรอ
ดึงเอาเขาจะขนาดเลยอยากฮักได้
อืม
ตีก้นมากิน
ที่ได้ตีนมันนี่
ฮัก ตี
มันจังได้ตีนมันลาย
แล้วตีนี่ก็มีอยู่บ่จะ
นี่แหละเกี่ยวเบิดนะ
เหยียบผ้านี่
เนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ว่า
เหยียบผ้าเขายังเบิดละ
พี่ลูกร้อนอยู่บ่ได้อึดยา
บ่ได้ลืมกดถ่ายดิ
บ่ โอ้ยมันบ่ขึ้นอีร้อย
มาบอกแล้วลืม
ที่เสียวแบบปวดปวดปวดเลย
เต็มอยู่
ตะแหลงยามแล้วตะแหลง
บอกจะได้มาน้ำเขาไม่จังได้กิน
มาอีกเมื่อไรได้ลงปลาพร้อม
มาอยู่บ่
โอ้ยขาจะเสียดายเด้พี่น้อง
มันบ่มีนายพราน
อยู่บ่ได้เฮ็ดเพราะ ได้อยู่บ่ได้ เขาบ่จักหม่องมันออก
อันนี้เพิ่นเพิ่นบ่เคยได้บ่อะไรบ่อยากมาบ่
บ่เคยเอาเยอะนะ บ่เคยลงเลยเทื่อมันก็เตือนอยู่ได้แต่เก่ามันก็เตือน
เอาขึ้นมาอีกร้อยมันเสียดายมันมันดึงบ่ขึ้น
อือ
มันบางอยู่แล้วมันต้องเกี่ยให้เบิดยังย่างอยู่นะ
นู่นไปแล้วเด้อเบิ่งนี่ตีนมันนี่ระดับนี่เด้อ
แล้วก็มีมันผิดบ่อะไรเนาะ
มีดอ่อน
แต่ต้องขุดเลิกๆไหน
นี่จะไป
เบิดแล้วบ่
ไปเก็บนะอีแม่ก่อนเด้อ
มีอยู่บ่ข่อยแม่น่ะ ข้าสิเคลียร์ล้ำอยู่นี่แหละ
เด้ไป
บ่เชื่อมัน
เดี๋ยวก็รอเด้อบ่ต้องเอิ้นใหม่เด้อได้น้ำลังแต่ดอกเห็นแล้วล่ะ
นี่พี่น้อง
บ่เชื่อมันเหรอมาหานี่ นี่นี่
อือนี่แล้วคัน
เดี๋ยวหาข้าวอันนี้นะพ่อ
คันมาทันเขายามกลางคืนเอาเบิ่งบ่เบิด
กลางเว้นมันออกใหม่ได้พี่น้อง นี่ซอยนี่
ยิบได้
ไปหาหมกใหม่ก่อนพี่น้องพออีกแล้วพี่น้องโอ้ยมานี่ก็ได้
โอ้ยแห่งกระหมูบใช่
อะไรมันตีมันออกวะแห้งกระหมูใส่เบิ้งพี่น้อง
แห่งกระหมูบใช่
อุ้ยหลายดอกเลย
คุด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 
เกือบเกือบ
อ๋อพี่น้อง ขืนทักขืนเห็นบ่
ขึ้นเยอะ
ได้สองดอก ใกล้สิเต็มตายได้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง กลางคืนกลางคืนพี่น้อง ไม่กลางคืนดอกสามโมงเช้า เราหาเห็ด ไปทางไหนบาทนี่ ลงถีบแล้วพี่น้อง
อันนี้ก็สะ
หัวเคียบอกแต่ว่ามันมี
เรียกว่าคักๆมันเงินบ่ทันออกหมู่บ้านเนี่ยนี่แค่นี้นะเขาเคลียร์อยู่
กลางเว้นนี่แล้วมันสิออกเฮาเฮาโมงเฮาเก็บนะมันมีแต่จุ่มหั่นเลย ใช้ปลาแหล่ได้หลายบ่ปลาแหล่ มาให้พี่น้องเบิ่งแหน่ก็ไม่ใหญ่อันนี้นะ
เออเกิดยังอยู่
โอ้ ไม่ใหญ่อันนึงกับไม่ใหญ่นี่ก็พอแกงแล้วไอ้ไม่ใหญ่ผู้ถ่ายคลิปนี่เบิ่ง
โอ้เป็นไงถ่ายคลิปก็ได้หลายอยู่เด้เนาะ
ไม่ใหญ่ผู้ถ่ายคลิป เขาบ่ให้กินน้ำได้มีแต่ถ่ายคลิปบ่เก็บน้ำเขา
ไหนก็ได้กินแล้วดิ
แต่ว่า มันก็เฝ้าทั้งหมดเลย
แต่พี่นั่นละเออนี่ก็บ่มาบอก
มันเขาอยู่แบบน้ำตาล
รู้จักหรอฮะ
เจ้าต้องเข้าใจรหัสได้เวลาหาเห็ดเอ้าแล้วแม่นแล่นโลดบ่
เห็นแต่ดอกเดียว ยังบ่ทันจักรหัสเขา ว่าเขาเอิ้นแล้วบ่มา
บ่มาเลยเด้
เป็นแต่ออกเนาะโพนแบบนี้นะ จะเกาะจะแกะแบบนี้นะ ผีจนย่านเลยพี่น้องมากก็คืนนะบ่แม่นย่านผีเด้ ผีจนย่านเพิ่นแต่โคบๆคนน่ะแต่โคบๆอยู่ เบิ่งพายเยียงเฮ็ดพี่น้อง เยียงแซวๆอยู่ปานเยียงกบเยียงเขียด ซ้ำห้องเลยพี่น้องมีโคมซ้ำห้องพุ่น ยายอันนั้นน่ะเต็มตายเด้อพี่น้อง
ปกติเอ๊ะอันนี้ โคนที่มันยิ้มได้ได้แต่ ยังเลาะไปได้ไป มันโค้งขึ้นแล้วแล้ว ทุกคนใช่ได้เลย นี่นี่ใช่ไหม
พ่ออีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้ว ขุดเลิกๆขุดเลิกๆพ่ออีกแล้ว พี่น้อง
มีประมาณ
พี่น้องพี่น้องอย่าปากเข้าสิเห็นจะสิถ่ายทางแดนสิถ่ายแล้วก็ทำไมกะจี้ไม่มีกะจี้ น้องพี่น้อง
นี่มาได้กินตา
ว้าพี่น้อง
บ่เอิ้นได้เต็มตาเลย
พี่น้อง พี่น้อง ปาด
เนี่ยน่ะละ
โชว์พี่น้อง นั่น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 
นั่น
นั่นนั่นนั่นนึกว่าพ่นนั่น
นี่ ช่องคมยังสามคมยังใส่ยังเลย
นี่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  นี่นี่ไปโคมนี่
คุณได้ไปแล้วข้างหลังปะแตนนั่น
ต้องได้สี่ใช่แล้วเนาะ
จุ่มนั่งว่าแม่นอยู่
โอ้ย
ข้างหลังปะแตนนั่นนั่นนะ บ่แม่นบ่
นี่พี่น้อง
นะนั่นนะไพ่ค่ะนะ
พี่น้องเบิ้งเบิ้งพี่น้อง
ไปไปไปยัง
ตุปุกตุปิ
นั่น
<laughs> จักไผไผไปเพชร
ไปเก็บเอาแล้ว
นี่นั่น
จักเพชรไผ
บ่นะเบิ่งไพ่นี่นี่นี่ในกกหวานนั่น คอยว่าจุ่มเฮ็ดอยู่แม่นบ่
นี่ เออเออ
อืมจุ่มบักใหญ่นี่
นี่ก็บอก
ช่วยอีตายคลิปกินน้ำหน่อยเด้ออีตายคลิปบ่ได้
แต่นั่งพักไว้ บ่เห็นปะแหล่น่ะบ่เห็นนั่น
เอียงก็
อีตายคลิปบ่ได้เก็บยันบ่ได้กินแกงเฮ็ดนะพี่น้อง
เอาแล้วนี่บ่เห็นใจนี่เด้อ
กระโดดอย่างนี้
พี่น้องเบิ่งพี่น้อง
มันมีแต่บ่สีเนี่ย
ก็ออกหมูหน่อยแท้
ผู้เลาะเข้มหัวผู้
พี่น้องพี่น้องเบิ่ง อู้ ปอดปูดขึ้นมา ว้า
เอาละไปจุ่มใหญ่
ไม่ใส่จุ่มใหญ่ไง
นี่เองตรง
เราเราเข้มหัวน่ะใช่
แม่มากเลยแล้วก็ เจาะแม่
พ่นนี่ได้เบิ่งแล้วพ่นนี่
มันกำลังเป็นค้า มันกำลังเป็นค้าขึ้น
เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆ เลาะไปเรื่อยๆปวดขี้อีกแล้ว โอ้คือว่าจังสั้นพี่น้องมีแต่แต่ปวดขี้อยู่จ้ะเมืองลีก็แลนลุ่นๆอยู่
ว้ายมา
พี่น้อง
เนี่ย
พี่น้องพี่น้อง
มันได้ทางนั้นน่ะ
โอ้ย
โอ้ปลาแหล่แล้วบ่ปากเรียบร้อยแล้ว
อืมเขาเจ้ามีก็มีหยังเกาะปวดขี้แปลว่าหยังพี่น้อง
เอิ้นกันเก็บเห็ด
เออเอิ้นก็ได้
นั่นจุ่มหนึ่งนะ
อ้าวพี่น้อง
โอ้ยนี่จุ่มหนึ่งโอ้ยเหยียบมุนมาแล้ว
ปวด
อ้าว
ป๊าด
เหยียบมุนมาแล้ว
พี่น้องพี่น้องมุนมาเลยมาน่ะไม่ซอย
ขี่อยู่จะมาเด้อขี่
ซอย เจ็บท้องทายอยู่ชั้น พี่น้องเจ็บท้องทาย
ไปขี่อยู่อย่ามาเด้อเขาได้อยู่ปะจ๊ะ
ขี่เจ็บท้องมา
เขาได้อยู่ปะจ๊ะเขาจึงมามาอันเนี้ย
เก็บพี่น้องเก็บ
มีแต่แล่นใส่เห็ด
เหยียบมุนเบิดเลยพี่น้อง
อืมจุ่ม
นี่ได้จุ่มหนึ่งได้ละมีดมีดพี่น้องนะเบิ่งสมหนาไม่ใหญ่อันนั้นแล้วก็ไม่ใหญ่อันนี้
ตาย
หาอยู่หากิน
อยู่แต่ปีหนึ่ง
หาอยู่หากิน
ของคนก็บ่ฝาก
จนผัวสิป้าย้อนไปหาเห็ดล่ะบ่มีเวลาเฮ็ดกินให้ผัว
เขาได้น้ำร้านน่ะมันไปหาจ้ะ
แม่ก็อันคันได้มีแม่ปลาแหล่กินอยู่ได้แม่ปลาแหล่แล้วบ่มีเงินซื้อหลานว่า
พี่ทั้งพี่ พี่น้องเคลียร์เคลียร์ละมุนเบิดพี่น้องพี่น้องว้าวพี่น้อง
อืออือ
มานะมี
พี่น้องพูดพี่น้อง
ตั้งแต่เก็บบ่
ทั้งนั้นบ่ได้ปวดขี้ทั้งนี้ปวดขี้
วันนี้พวก ปวดขี่อะไรทั้งนั้น
ทั้งนั้นปวดขี้อะไรทั้งนี้ปวดขี้เก็บเห็ดบ่ฉันสิบอกว่าเก็บเห็ดก็ย่านเขาหู้เด้พี่น้องก็เลยแบบว่าปวดขี้แล้วก็เข้าใจกันโลดกันปวดขี้เลยปวดขี้แล้วแปลว่ามาเก็บเห็ดเอิ้นก็มาเก็บเห็ดเด้พี่น้อง
ซุ่มไปนำกันเท่านั้นจึงจะเข้าใจคำคำนี้
เบิ่งอันยายอันถ่ายคลิปนะบ่ได้นำหมู่ยายอันถ่ายคลิปนะ
โอ้โห
มีอันนี้อะไรเฮ้ย
มันยายปวดขี้ให้ได้เต็มตา
มันไปยืนบังอยู่ นี่เห็นแล้ว
อืม
คนยากจังเลยนะ
เลยไม่บอกวับนี่
วับเอาเลยปั๊บแต่มันหนีคะแนนจะวับออก
เต็มตาเลยได้พี่น้องเต็มตาแล้ว
มันไม่ใช่หน่อยนั่นอีกวะ
ตานั้นก็สิเต็มตาแล้ว
นี่ก็ไปใช้ คือหนึ่งพอเป็นอาครั้งว่ายืนหนาห้านฝนตก
อืม
ให้ออกก็บ่ออก เดี๋ยวมื้อเช้านี่ลืมเพิ่นลุกมาสิไปหาเฮ็ดอันเลาะขาอันเอ้ยมอนเอ้ยมอนเพิ่นลงมามันคงอยู่หว่าหว่าได้ยินที่เจ้าใครประตูอัน หน้าบ้าน จำเป็นได้กลับเอาเพิ่นอยู่
ก็เก๋
เฮ็ดกระดอกตุ้ยตุ้ย คือคนหาเลย
จังไรกับปวดขี้อันนี้แหละก็ว่า อืมก็จุดเลยท่าน
ไปเยี่ยงแต่สามโมงเช้าพี่น้องตอนนี้ก็หาโมงเลยได้หาโมงเช้าแล้วไปบักลายเลยพี่น้อง มันอยู่ผลพี่น้องเบิงเบิง โอ้ยพี่น้องเบิงโปด
เก่งเก็บปวก
อันนี้กระตามือมืออย่างเกาะกระตามือกล้อง
มือกล่อง
มีตังโคม <laughs> อันนี้กระตาย่ายอย่างมา อันนี้ก็ได้กระตาย่ายอย่างโอ้ยมันอยู่เลยพี่น้องป้าดป้าด โหน
กระตาในงามกว่าหมู่มีแต่จูมอู้
จุ่มไปทั้งเทิง
ย
แจ้งแล้วเด้อพี่น้องแจ้งแล้ว แล้วสิไปต่ออีกอยู่นี่
อันนี้ดอกบาน
คลิปนี้ก็จบสำนี้เด้อพี่น้องไว้พบกันคลิปหน้าสิไปเยี่ยงอีกมื้อหน้าพี่น้อง
เห็น